สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดกบนะคะ วันนี้เราจะมาผัดกบใส่ หัวกระทือกันนะคะ หัวกระทือก็เป็น หัวแบบนี้นะคะ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะสรรพคุณมากมายเลยนะคะ เราจะใช้เป็นหัวอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ รสชาติก็ออกประมาณคล้ายๆข่าอ่อนนะคะ กบของเรานะคะก็มีแบบสับเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เป็นเครื่องในด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตั้งกระทะนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ต่อไปก็ใส่พริกกระเทียมตำลงไปค่ะ พริกหอมแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่กบลงไปผัดได้เลยค่ะ กบเริ่มสุกสักหน่อยนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายสักหน่อยค่ะ ต่อไปก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่หัวผักกระทือลงไปนะคะ หัวกระทือก็จะมีสรรพคุณทางยามากมายเลยนะคะ รสชาติของผักกระทือของเรานะคะ ก็จะออกประมาณคล้ายๆข่าอ่อนนะคะ คล้ายๆขิงนะคะ ความหอมความเผ็ดก็จะประมาณนั้นนะคะ คืออร่อยมากๆนะคะ ใครยังไม่ลองต้องลองนะคะ ค่ะ ตอนนี้กบสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่ใบกะเพราลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ปิดไฟเลยนะคะ ค่ะ สำหรับเมนู ผัดกะเพรากบนะคะ ใส่หัวกระทือของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมน่าทานมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ